ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสาร การพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา คุณจะมีพรสวรรค์ในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร เป็นผู้ที่มีไหวพริบ มีความสามารถในการปรับตัว และเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย คุณจะมีความสามารถเข้ากับสังคมใหม่ๆได้ดีลักษณะนิ้วก้อยของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ ผู้คนรอบข้างมักแสดงความรักและความเป็นมิตรต่อคุณอยู่เสมอ คุณเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง และจะไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง คุณมีแนวโน้มที่จะชอบรักษาบรรยากาศแห่งความปรองดองและความสามัคคี จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรัก แต่คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหล และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายในความรักเมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรัก โลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงาน หรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจมากๆ ต้องการการบอกรักจากคนที่คุณรัก ในทางตรงกันข้าม ความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่หวาดระแวงกับคนที่คุณรักมากเกินไป ลักษณะของรูปมือแบบนี้คือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วนาง ซึ่งยาวกว่านิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือยาวกว่านิ้วก้อย รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่า มือกรีก หรือ มือปรัชญา นิ้วกลางที่ยาวกว่านั้นเกี่ยวข้องกับทักษะการสื่อสารที่ดีและความสนใจในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ในขณะที่นิ้วก้อยที่สั้นนั้นเกี่ยวข้องกับแนวทางปฏิบัติที่จริงจังและอาจบ่งบอกถึงคนที่มีความมั่นใจ และเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม นิ้วหัวแม่มือที่ยาวกว่านั้นบ่งบอกถึงพลังใจที่แข็งแกร่งและความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จคุณชอบที่จะลงมือปฏิบัติทำงานอย่างจริงจังจริงจังด้วยตนเอง และเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ คุณมีศักยภาพในการเป็นผู้นำชอบความเป็นอิสระในแง่ของอาชีพคนที่มีลักษณะมือนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะทางด้านการปฏิบัติ มีความมุ่งมั่นสูง และภาวะความเป็นผู้นำเช่นนักการเมืองนักกฎหมายหรือนักธุรกิจคุณอาจจะมีความสามารถมากและเก่งในหลายสาขาอาชีพโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้จรรยาบรรณในการทำงานและงานที่ต้องใช้ความใส่ใจในรายละเอียดเป็นพิเศษเช่น วิศวกรรมหรือการบัญชีอย่างไรก็ตามด้วยความสามารถในการตั้งเป้าหมายและไล่ตามความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นจะเป็นคุณสมบัติทำให้ผู้ที่มีนิ้วลักษณะแบบนี้ประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆอีกมากมาย แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากลและการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผลและมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง